สำหรับคนที่ใช้ iPhone แล้วก็ต้องการที่จะ ได้รับการแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ ลดลงนะครับปกติระบบก็จะแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับ หากแบตเตอรี่น้อยระบบก็แจ้งเตือนให้เรา ชาร์จนะครับหรือว่าขึ้น pop-up แสดงสถานะว่าแบตเตอรี่ ความจุน้อยนะครับ เราสามารถตั้งค่าเองได้จาก shortcut นะครับหรือว่าคำสั่งลัดตัวนี้นะครับ shortcut ตัวนี้นะครับ เมื่อมาอยู่หน้านี้นะครับให้เราไปที่การทำงานอัตโนมัติหน้านี้นะครับ จากนั้นไปแตะเครื่องหมายบวก เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของคำสั่งลัดนะครับ แตะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับเพื่อนๆจะเจอ ระดับแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆเลือกนะครับว่า แบตเตอรี่เท่าไหร่มี default มาให้ ตัวเลือกที่ 50% นะครับแต่ว่าหากเราต้องการที่จะ เลือกที่ 25% นะครับ เท่ากับ 25% น้อยกว่า 25% หรือว่าเกิน 25% นะครับก็เลือกได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ น้อยกว่า 25% นะครับ ให้เลือกถัดไปนะครับเพื่อนๆสามารถเลือก ตัวเลขน้อยหรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะครับจากนั้นแตะถัดไปนะครับ จากนั้นให้เราเลือกในส่วนของ เพิ่มการทำงานนะครับ อย่างเช่นอ่านออกเสียงข้อความก็ได้นะครับ หรือว่าแสดงผลลัพธ์ หรือว่าสร้างเสียงพูดจากข้อความนะครับ ข้อความนะครับต้องการให้พูดว่าอะไรนะครับ ชาร์จแบต ชาร์จแบตเตอรี่ด่วนนะครับ กดถัดไปนะครับ ไม่ต้องถามก่อนทำงานนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเปิดสวิตช์กดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า 25% นะครับ ระบบก็จะพูดนะครับ แต่เดี๋ยวเราทดลองให้อยู่ที่ ต่ำกว่า 95 นะครับ แล้วก็เลือกเสียงได้นะครับ
ชาร์จแบตเตอรี่ด่วนเลย
นะครับระบบก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เราทดลองให้ดูนะครับ หากแบตเตอรี่น้อยกว่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับ
ชาร์จแบตเตอรี่ด่วนเลย
เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราเลือก เป็นสร้าง เสียงจากข้อความนะแต่ว่าตอนนี้ให้เพื่อนๆเลือก อ่านออกเสียงนะครับ ตามที่วิดีโอขึ้น เมื่อสักครู่นะครับ
ชาร์จแบตเตอรี่ด่วนเลย
นะครับ แค่นี้นะครับก็จะช่วยแจ้งเตือนสำหรับ แบตเตอรี่ ที่ลดเหลือน้อยนะครับ เพื่อ save อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ